ทุกคนวันนี้เราก็จะมาใส่การ์ดวงบัสกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อย่าให้มืด นี่ เราก็จะนี่อันนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาเปิด ก็จะเอามาใส่
ตอนนี้เขาต้องใส่แถบด้วยนะเนี่ย
เออเท่านั้นแหละนี่ ก็จะใส่
ทำให้ต้องแล้ว
อันนี้ก่อนไอ้โซนยามันมืด
ตรงนี้เลยป่ะ ตรงนี้
นี่เราจะใส่การ์ดอันนี้ก่อนเลย
ตรงนี้ถึง
นี่อันนี้ แล้วต่อไปก็น่าจะเป็นอันนี้มั้ง <laughs> จำไม่ได้ นี่อ่ะ
เฮ้ยแสบตาน่ะ
สองอันนี้ นี่
เดี๋ยวแบตหมดหรอก
ซ้ำกัน นี่ก็มาใส่ เฮ้ยมาทำไม นี่ อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน เฮ้ยมันมืดยา เฮ้ยทำไมมันเกินไม่เกิน นี่ สว่าเอาเหมือนตะกี้เอาเหมือนตะกี้ขาวๆเนี่ยเอาเหมือนตะกี้ ว่าสว่าเขาติ๊กตักกัน มีทุกคนตอนนี้มันก็จะวุ่นวายหน่อยว่าไม่เคยทำ นี่สว่านี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงนี้
โอเคนี้แหละ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะการซ้ำ วันแรกก็เติมวุ่นวายหน่อยใช่ไหมสวาน
ใช่
มันแสบตาน่ะซิน
นี่ต่อไปแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เพราะว่าด้านตะกี้หมดแล้ว เนี่ยด้านตะกี้หมดแล้วก็ต้องพลิกมาด้านนี้
นั่นน่ะใช่ปะ
เฮ้ยสวานจะเบียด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  แล้วก็จะเอามาใส่เลยนะ นี่เลยมีการ์ดทิวสุด้วย ใส่ไว้ข้างบนแล้วก็มีการ์ดของไทย
นี่รายการนี้ไม่ใช่เหรอ
อันการ์ดนี้ใส่ยาก ไม่ต้องออกหรอก นี่ ครับเปิดแต่ว่าเราจะนี่ดูข้างหลัง เราจะเอาข้างหลังมาใส่แทนนะ สกัสนี่กัสนี่อ่ะ เสร็จแล้วทุกคน นี่เสร็จแล้ว นี่อันนี้จะเป็นการตั้งหมดเลย <laughs> นี่ ทำอันนี้มันไม่สามารถจะเพราะว่าอันเนี้ย เฮ้ยส่วน
ป่ะ
อันเนี้ยมันจะใส่ยากเลยก็เลยไม่ได้เอาออกมางั้น ขอตัว
ซินมันแสบตา
ลาไปก่อนนะเดี๋ยว
ปิด
Ep1 เดี๋ยวไป
มันแสบตาซอฟ
ถ่ายที่สว่างๆแล้วบ๊ายบาย